ใช้เลย บอกต่อ หลังคา PU โฟมมีสีฟอยล์อะไรบ้าง ตามมาดู
Wow.
แต่ถ้าจะเหมือนคนอื่น มันดูธรรมดาไป เอาไป ฟอยล์สีดำ สีขาว ไม่ได้ทำให้บ้านคุณดูถูก แต่จะทำให้บ้านคุณดูแพง สีไม้อ่อนและสีไม้เข้ม รู้สึกถึงได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ บอกแล้วว่าธรรมชาติ ฟอยล์ลายหินอ่อนดำและลายหินอ่อนขาว เพิ่มความหรูหรา ใครชอบ luxury ใช้เลย ฟอยล์ลวดลาย 3 มิติ เขามี 3 แบบ ทำให้บ้านน่าทึ่งไม่ซ้ำใคร ใช้เลยบอกต่อ ยิ่งซื้อยิ่งคุ้ม ซื้อเลยดิ